สวัสดีค่ะนักเรียนป.1 ทุกคนจำคุณครูได้ไหม เนื่องจากเราหยุดโควิดเนาะคุณครู ก็เลยอัดคลิป สอน ไม่ได้เจอกันนานคุณครูชื่อนิดหน่อยนะคะวันนี้เราจะมาทบทวนเรื่องที่เรียนไปในห้องเรียนแล้วเนาะแล้วก็เพิ่มเติมเนื้อหาสาระนิดหน่อย แล้วก็มีกิจกรรมให้ทำท้ายคลิป เนื้อหาสำหรับ วันนี้ก็คือ แป๊บหนึ่งคุณครูจะ แชร์หน้าจอให้เราเห็น สไลด์ ก่อน เดี๋ยวรอหน้าจอครูขึ้นแป๊บหนึ่ง โอเคขึ้นแล้ว เนื้อหาสาระวิทยาศาสตร์ของป.1 วิทยาศาสตร์วิชานี้เป็นวิทยาศาสตร์เนาะป.1 เนี่ยเขาจะให้เน้นว่าเราต้องรู้จักอวัยวะภายนอกของเรามีอะไรบ้าง หน้าที่ของอวัยวะภายนอก ของพืชแล้วก็สัตว์ด้วยแต่หลักๆคือเน้นตัวเราถ้าเรารู้ว่าอวัยวะของเรามีหน้าที่อะไรบ้างเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเรา เข้าใจในเรื่องของวิทยาศาสตร์แล้ว โดยในเรื่องนี้นะคะก็จะมีอยู่2คลิปหรือ2เรื่องด้วยกันก็คือเรื่องของ แล้วก็พืชและสัตว์ซึ่งคุณครูจะอัดเป็นอีกคลิปหนึ่งแยกต่างหากเนาะ ตัวเราเนี่ยในตอนที่ยังไม่ได้ปิดนะคะเราเรียนไปแล้วคุณครูก็ถามว่าอวัยวะ ตาหูจมูกปากอยู่ตรงไหนบ้างจำได้ไหม ทีนี้เราก็จะมาทบทวน ว่า นักเรียนยังจำ โดยปกตินะคะ ร่างกายของเราเนี่ยหรือมนุษย์จะแบ่งเป็น2ประเภทนะคะอวัยวะ ก็คืออวัยวะภายนอกอย่างที่นักเรียนเห็นที่หน้าจอตอนนี้ คืออวัยวะภายนอกเนี่ยเราสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า เรามองเห็นหูได้ไหม ได้ มองเห็นตาจมูกได้นะคะ แต่อวัยวะภายในเนี่ยเราจะไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า เนื่องจากมันอยู่ภายใน ก่อนที่เราจะไปรู้จักอวัยวะภายใน เราจะมาทบทวนอวัยวะภายนอกนะคะ อันแรก ตา ตามีกี่ข้าง สอง หูล่ะ หูมีข้างเดียวหรือเปล่า หูมีสองข้างนะคะ อยู่ตรงนี้ โอเค จับไปพร้อมกับคุณครูนะคะ จมูก อยู่ตรงนี้ ปาก แขนและมือ อันนี้คือแขนแล้วก็มือนะคะ ตั้งแต่ตรงนี้เรียกว่ามือ ขาและเท้า อันนี้ก็คืออวัยวะภายนอกที่นักเรียนจะต้องรู้จักนะคะ อันนี้นักเรียนเก่งอยู่แล้ว ตอนคุณครูถามในห้องตอบได้ทุกคนเลย ต่อไปอวัยวะภายใน ดูซิ โอ้มีคำ ใหม่ๆเลย เช่น สมอง มีหัวใจ สีแดง มีปอดตรงนี้ กระเพาะอาหารลำไส้ เนื่องจากมันเป็นอวัยวะภายในนะคะ นักเรียนจะไม่สามารถชี้หรือจับได้ คุณครูก็เลย มี สื่อ มีสื่อแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวคุณครู นี่ เห็นไหมโอเค ก็คือตัวนี้นักเรียนถ้าใครสังเกตจะเห็นว่าอยู่ในห้องวิทยาศาสตร์ มีทั้งตัวใหญ่ แล้วก็ตัวเล็กๆ อันนี้คือตัวเล็กนะ คุณครูก็เลยเลือกตัวเล็กมานะคะ เพื่อจะได้สะดวกในการอัดคลิป อันนี้คุณครูจะ ให้เห็นว่าอวัยวะภายในของมนุษย์เนี่ยอยู่ตรงไหนบ้าง แล้วก็จะบอกหน้าที่อวัยวะสำคัญสำคัญที่เรา ควรจะรู้ไว้นะคะ อันแรกสมอง สมองเนี่ยนักเรียนตอนนั้นตอบได้ตอบคุณครูได้ก็คืออยู่ในหัวหรือในกะโหลก เรามาดูซิว่าอยู่ตรงไหน อันนี้จะแกะยากนิดนึง อย่าคุณครูแกะ โอเค คุณครูแกะออกมาแล้ว อันนี้สมองของเรา จะอยู่ บริเวณตรงนี้ เป็นก้อนๆนะคะ ใช้ในการจดจำเรื่องราวต่างๆนะคะแล้วก็สมองเนี่ยเขายังควบคุมอวัยวะแขนขา ต่างๆในร่างกายทั้งหมดด้วย ต่อไป เราก็จะมาถอดช่วงลำตัว ของมนุษย์ อันนี้เป็นแบบจำลองนะคะโอ้ย หล่นมาอันหนึ่ง เห็นไหมอันนี้คือภาพ เดี๋ยวเห็นใกล้ๆก่อน <coughs> โอเค อันนี้คืออวัยวะภายในของคนเรานะคะจะมีแบบนี้ ปอดอยู่ตรงไหนปอดเนี่ยจะอยู่บริเวณช่วงหน้าอก หน้าอก มีสองข้างเห็นไหมสีชมพูที่นิ้วชี้คุณครูชี้ไว้ เดี๋ยวคุณครูแกะออกมาหนึ่งอัน ปอดของคนเรามีสองข้างนะคะใช้ในการแลกเปลี่ยนแก๊ส แก๊สเป็นแบบไหนก็คือการที่เราหายใจเข้า หายใจเข้าสิ หายใจออกอันนี้แหละคืออวัยวะที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนแก๊ส หรือการหายใจนั่นเอง <coughs> คนเรามีสองข้าง เดี๋ยวคุณครูแกะออกก่อน ต่อไป อวัยวะสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือครูถอดปอดออกไปแล้วก็คือต่อไปเนี่ยเห็นไหมตรงกลางตรงนี้ มันคือ หัวใจ หัวใจคนเรานะคะ มีหน้าที่ในการสูบฉีดเลือด เลือดของคนเราสีอะไร เลือดของคนเราสีแดงนะคะอวัยวะตรงนี้แหละอยู่บริเวณกลางลำตัวอาจจะเยื้องๆไปทางซ้ายหน่อยนะคะเรียกว่าหัวใจ มีขนาดเท่ากับกำปั้น กำปั้นครูกับนักเรียนจะไม่เท่ากันนะคะไหนนักเรียนลองกำกำปั้นเพื่อจะได้รู้นะคะว่า หัวใจของนักเรียนขนาดประมาณไหนมันจะขนาดเท่ากับกำปั้นเลย โอเค อวัยวะต่อไป เห็นไหม สีดำๆก็คือตับนั่นเอง ตับเขามีหน้าที่ในการอะไร ตับ อันนี้คือตับ เดี๋ยวให้เห็นชัดๆ ตับเนี่ยเขามีหน้าที่ในการย่อยไขมัน นักเรียนเคยกินไขมันอย่างเช่น ไขมันของหมูสามชั้น หรือน้ำมันที่ใช้ทอด ตัวนี้แหละจะใช้ในการย่อยไขมันตับนะ ต่อไปเห็นตรงนี้ไหม อันนี้เรียกว่ากระเพาะอาหาร เรามาดูว่ากระเพาะอาหารรูปร่างแบบไหน อันนี้ก็คือกระเพาะอาหาร กระเพาะอาหารมีหน้าที่อะไร กระเพาะอาหารมีหน้าที่ย่อยอาหารที่เรากินไปนั่นเอง ก็คือจะมาย่อยในอวัยวะนี้ ต่อไป เห็นไหม เป็นเส้นๆแบบนี้ เรียกว่าลำไส้ สีเทาๆ เห็นไหม เรียกว่าลำไส้ใหญ่ ส่วนสีครีมครีมขาวๆ เรียกว่าลำไส้เล็ก อยู่บริเวณท้องของเรา ลำไส้เล็กเนี่ยก็จะดูดซึมอาหารที่กระเพาะตะกี้เนี่ยย่อย ส่วนลำไส้ใหญ่ก็จะขับกากอาหารกลายเป็นอุจจาระนั่นเอง เดี๋ยวคุณครูถอดออกมาก่อน อันนี้คือลำไส้ ไหม มีทั้งลำไส้ใหญ่แล้วก็ลำไส้เล็กอยู่ในท้องของเรา ต่อไปอวัยวะอีกอย่างหนึ่งก็คือตรงนี้ ไตของคนเรามีสองข้าง เหมือนปอด ปอดก็มีสองข้าง ไตมีหน้าที่อะไร ใครตอบ ไต เดี๋ยวดูรูปชัดๆก่อน อันนี้แบบจำลองไตนะ ไตมีสองข้าง มีหน้าที่ในการขับของเสีย ของเสียมีทั้ง ปัสสาวะ อันนี้ก็เรียกว่าของเสีย เหงื่อ พวกนี้นะคะ อันนี้คือไตนี่แหละจะเป็นตัวขับของเสียออกจากร่างกายเรา โอเค ครบแล้วนะคะ อวัยวะภายใน มีอะไรบ้าง สมองอยู่ในกะโหลกนะคะ อยู่บนหัวของเรา ช่วยในการจดจำเรื่องราว แล้วก็ควบคุมอวัยวะต่างๆ ต่อไป ปอด อันนี้คือรูปร่างของปอด อยู่สองข้างบริเวณหน้าอกนะคะ แลกเปลี่ยนแก๊สที่เราหายใจเข้าหายใจออกนั่นแหละแก๊ส ต่อไปอะไร หัวใจ อันนี้คือหัวใจ หัวใจคนเราช่วยในการสูบฉีดเลือดนะคะ จับดูเนี่ย มันก็จะรู้สึกว่ามันเต้น อยู่นะคะ ขนาดจะเท่าบ้านของคนคนนั้นนะคะ ต่อไปตับ ตับของคนเรานะคะ จะช่วยในการย่อยไขมันที่เรากินไป โอเค ถัดจากตับเป็น กระเพาะอาหาร กระเพาะอาหารชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าอาหารก็คือย่อยอาหารที่เรากินไปนั่นเอง กระเพาะอาหารแล้วก็ ลำไส้เล็ก แล้วก็ลำไส้ใหญ่ ลำไส้ใหญ่เนี่ยจะขับกากอาหารนะคะ ส่วนลำไส้เล็กเนี่ยจะดูดซึมสารอาหาร ที่เรากินไป ต่อไป อันสุดท้ายแล้วอะไรเอ่ย เหลืออะไร ก็คือไตนั่นเอง ไตเนี่ยจะช่วยในการขับของเสีย เช่น ปัสสาวะ เหงื่อ พวกนี้นะคะ โอเค อันนี้ก็จบไปแล้วในของอวัยวะภายในเนาะ คุณครูมีสื่อให้ดู เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะมองเห็นอวัยวะภายในได้ กลับไปที่สไลด์ของเรา หลักๆเนี่ยเราก็ต้องรู้จักอวัยวะภายนอกของเรา นะคะ ชัวร์ๆเลย ให้มันแม่นๆ อวัยวะภายในก็รู้ไว้ โอเค อันนี้เป็นภาพการ์ตูนเนาะ เมื่อกี้นี้จะเป็นแบบจำลองที่มาจากหุ่น ทีนี้ นักเรียนเนี่ยรู้จักแล้วว่าอวัยวะต่างๆอยู่ตรงไหนก็คือเราจับไปแล้ว ทีนี้เรามาดูหน้าที่เนี่ยนักเรียนตอนอยู่ในห้องเนี่ยคือตอบคุณครูได้ทุกคนเลย ก็คือตาใช้ในการมองเห็นสิ่งต่างๆ เช่นดูทีวี มองดูต้นไม้อย่างเงี้ย หูมีสองข้างนะคะ หูเนี่ยจะใช้ฟังเสียง จมูกใช้ในการหายใจแล้วก็ดมกลิ่นต่างๆ อาจจะกลิ่นของกลิ่นเหม็นกลิ่นหอมพวกเนี้ย ปากนะใช้ในการพูด พูดคุยหรือกินอาหาร แขนแล้วก็มือใช้ในการหยิบสิ่งต่างๆ ขาและเท้าใช้ในการเดินเคลื่อนไหววิ่งพวกนี้นั่นเอง ทีนี้คุณครูมีคลิปวิดีโอ เนื่องจากอวัยวะของเรามีหลายอย่างใช่ไหม มีหู มีตา จมูก ก็เยอะแยะ ซึ่งเวลาเขาทำงาน เขาไม่ได้ทำงานแค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ เขาจะทำงานด้วยกันหลายๆอวัยวะ ยังไงไปดู อันนี้ก็จะเป็นคลิป วิดีโอ การทำงานร่วมกันของอวัยวะ ดูซิ มี เด็กเยอะเลย กำลังวิ่งเล่นฮูลาฮูป กระโดดเชือก ทั้งหมดนะคะ ใช้อวัยวะหลายอวัยวะ ยกตัวอย่างก็คือการปั่นจักรยานเรื่องปั่นจักรยานอันนี้ใช้อวัยวะในการมองดูถนน ถ้าเราปิดตามันจะอันตรายนะเวลาเราปั่นจักรยานพาให้ปั่นไปตามถนน ขาแล้วก็เท้าใช่ไหมในการปั่นจักรยานแล้วก็ทรงตัวให้อยู่บนจักรยานได้ไม่ให้ล้มเอง ทำให้เราไม่ล้มเอง เห็นไหมเราทำกิจกรรมมันใช้อวัยวะหลายอย่างไม่ใช้แค่อย่างเดียว ทีนี้เนื่องจากอวัยวะมีครูถามว่าใครเคยเท้าเปียกทุกคนตอบว่าเคยเท้าเปียกแล้วก็ถามต่อไปว่าเคยเช็ดเท้าหรือเปล่าอันนี้นักเรียนเริ่มคิดแล้วบางคนก็เช็ดนะคะบางคนก็ไม่เช็ดนะคะไม่ควรต้องเช็ดเท้านะคะถ้าเกิดเท้าเปียกเพราะอะไร เพราะจะป้องกันไม่ให้เกิดกลิ่นนะคะแล้วก็ไม่ให้เกิดกลิ่นเหม็นเนาะแล้วก็พวกกลิ่นอับชื้นอย่างเงี้ยแล้วก็สกปรกด้วยเวลาเราเท้าเปียกเราต้องเช็ดเท้าให้แห้งนะคะ อย่างเช่นคลิปนี้ คลิปนี้ก็จะบอกวิธีการดูแลรักษา อวัยวะของเรา ดูซิว่าเราเคยทำอะไรบ้าง ตา เนี่ยไม่เคยอ่านหนังสือหรือดูทีวีได้คือควรจะอยู่ที่ที่แสงสว่างเพียงพอไม่อยู่ในที่มืดเกินไปบางคนเนี่ยเล่นโทรศัพท์ในที่มืดอันนี้ไม่ดีแล้วก็ขยี้ตาอันนี้ไม่ควรนะเนื่องจากมือเราเนี่ยจับหลายอย่างถูกไหมสกปรกไปขยี้ตาตาแดงเงี้ยได้ไปหาหมอ ต่อไป หู หูเนี่ยเราควรจะใช้ผ้าสะอาดนะคะเช็ดหู หลังอาบน้ำก็ได้หลังอาบน้ำเช็ดบริเวณใบหูของเรา ส่วน cotton bud นะคะเราไม่ควรใช้เนื่องจากมันจะทำให้หูเราอักเสบได้เนาะไม่ควรใช้ของแข็งแค่หูอย่างเงี้ย โอเค ต่อไปเป็น จมูก จมูกของคนเราเนี่ยเราควรจะ ใช้ผ้าปิดจมูกหรือแมสที่เราปิดในช่วงโควิดอย่างเงี้ย ไปถึงไม่มีโควิดเราก็ควรจะปิดในช่วงที่มันมีฝุ่นอย่างเช่นทำความสะอาดบ้านอย่างเงี้ยหรือบริเวณท้องถนนเราก็ควรจะปิดแมสไว้ อย่างช่วงตอนนี้โควิดใช่ไหมเราก็ปิดแมสกันอยู่แล้ว เวลานักเรียนเป็นหวัดนักเรียนไม่ควรที่จะสั่งน้ำมูกแรงๆอันนี้มันจะทำให้เกิดอันตรายต่อจมูกได้ ต่อไป ปาก ปากของคนเราเนี่ยเรามันมีฟันใช่ไหมในปากฟันของนักเรียนเราต้องแปรงฟันอย่างน้อยวันละ2ครั้งก็คือเช้าเย็นอันนี้อย่างน้อยนะอย่างถ้าเราไปโรงเรียนเนี่ยเราได้แปรงตอนไหนอีก ตอนเที่ยงเป็น3ครั้งเลยอันนี้คือเป็นสิ่งที่ดีนะคะเพราะว่าเราควรที่จะแปรงฟันหลังรับประทานอาหาร ให้ฟันสะอาด แล้วก็ไม่ควรใช้ฟันกัดถุงนมอันนี้เจอบ่อยคุณครูเจอพี่ป.3เนี่ยใช้ฟันเนี่ยกัด ปกติเขาต้องให้อะไรให้คุณครูตัดให้ใช่ไหมใช้กรรไกรตัดให้เพราะว่าถ้าเกิดใช้ฟันกัดบ่อยๆฟันนักเรียนจะไม่สวยแล้วก็หักนะคะ ต่อไป มือของมันของนักเรียนเนี่ยจะต้องไงมีเล็บใช่ไหมมันมีเล็บอยู่ตรงปลายนิ้วเนี่ย เราต้องตัดให้สั้นทำไมต้องตัดให้สั้นเพราะถ้าเกิดมันยาวเป็นไงเล็บดำสกปรกไปจับข้าวเหนียวอย่างเงี้ยเนี่ยสกปรก แล้วก็ทำให้ท้องเสียได้ด้วยถ้าเกิดติดเชื้อ แล้วก็ไม่ควรที่จะใช้มือไปจับสิ่งที่มันอันตรายเช่นอะไร ปลั๊กไฟอย่างเงี้ยเราไม่ควรใช้มือไปจับไม่ว่าจะมือแห้งหรือมือ หรือไม่ว่าจะเป็นตอนที่มือแห้งก็ตามนะคะ ไฟพวกนี้ เท้าก็เหมือนกัน เท้าก็ตัดให้สั้นนะคะ ไม่ควรที่จะเดินเท้าเปล่า ควรจะใส่รองเท้าด้วยนะคะ เผื่อเราเหยียบปูอย่างเงี้ย อาจต้องไปโรงพยาบาลนะคะ โอเค อย่างที่ผ่านมาก็จบไปแล้วค่ะสำหรับเรื่องของตัวเรา เราได้ดูทางอวัยวะภายนอกที่เราใช้ตามองเห็นได้ รู้หน้าที่ แล้วก็อวัยวะภายในที่คุณครูมีหุ่นจำลองให้ดูเมื่อกี้เนาะ คุณครูก็จะมีกิจกรรมให้ทำ นะ กิจกรรมตัวเรา อันนี้เนี่ยนักเรียนเห็นภาพ เห็นไหม ภาพเป็นเด็กผู้ชายกำลังเล่นชิงช้า นักเรียนเคยเล่นชิงช้าไหมคะ ให้ ดูภาพนี้ แล้วก็เลือกเขียนชื่ออวัยวะในการเล่นชิงช้า พร้อมทั้งอธิบายว่าอวัยวะนั้นทำงานยังไง เหมือนคลิปก่อนหน้านี้คือเด็กเขา ปั่นจักรยานใช่ไหม แต่อันนี้คุณครูถามว่าถ้าเกิดขี่ เล่นชิงช้าเนี่ยมันจะใช้อวัยวะใดบ้าง มีรูปมาให้นักเรียนดูนะคะ มีรูปตา หู อะไร อันนี้คือรูปอะไร จมูก รูปปาก มือ แล้ว เท้าแล้วก็ขานั่นเอง คือเราดูรูปนี้นะคะ ว่ามันใช้ในการเล่นชิงช้ายังไง เราดูซิว่าเด็กผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาต้องใช้อวัยวะใดบ้างในการเล่นชิงช้า ถ้านักเรียนรู้ใช่ไหมคะ นักเรียนก็ ก่อนอื่นนักเรียนต้องไปหากระดาษก่อน ใช้กระดาษ หน้ากระดาษเปล่า กระดาษ A4 หรือสมุดเปล่าของนักเรียนก็ได้นะคะ เขียนหัวข้อตามนี้ นี่เขียนตามนี้เลยค่ะ การทำงานร่วมกันของอวัยวะในการเล่นชิงช้า เขียนกึ่งกลางหน้ากระดาษเลย อันนี้เป็นกระดาษของคุณครู สีขาวนี่คือกระดาษของคุณครูนะคะ พอนักเรียนเขียนเสร็จนักเรียนก็ดูภาพ มันจะใช้อะไรดีนะ อันแรกต้องใช้ตา อันนี้แล้วก็เขียนข้อ1ใช้ตา ใช้ตาในการมองทิศทางที่ชิงช้าแกว่ง เราต้องใช้ตา คือเวลาเรานั่งบนชิงช้าเนี่ย เราก็จะขยับไปขยับมาอย่างนี้ใช่ไหม ใช้ตาในการมองทิศทาง ถ้าเกิดมีเพื่อนเล่นด้วยเนี่ย ก็จะเพื่อนก็ต้องใช้เหมือนกัน ทีนี้นักเรียนดูต่อไปว่ามีอะไรนอกจากตา นักเรียนก็เขียนข้อลงมาอย่างนี้ 2 คืออวัยวะใดก็สะกดออกมา เขียนออกมานะคะ แล้วก็บอกด้วยว่าใช้ทำอะไร มีแค่คุณครูเฉลยให้ก็ได้ว่ามี4อย่าง มี4อย่าง อันนี้คือมือและแขนนะ มือและแขน อันนี้คือเท้าและขา ดูซิ ว่าใช้อวัยวะไหนบ้าง ใช้ปากไหมในการเล่นชิงช้า จำเป็นไหม นักเรียนลองไปดูรูปนี้ เขียนใส่กระดาษนะคะ ถ้าทำเสร็จแล้วถ่ายรูป ส่งเข้ามาในไลน์สร้างอัลบั้มไว้นะคะ ผู้ปกครองสามารถที่จะสร้างอัลบั้มไว้ใน ไลน์นะคะ เขียนชื่อ พิมพ์ชื่อนามสกุลนักเรียนไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ง่ายในการเช็ค ผลงานนักเรียนเนาะ ถ้าเกิดผู้ปกครองนะคะ สามารถที่จะช่วย นักเรียนในการพิจารณาดูรูปภาพได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดสะดวกนะคะ ถ่ายรูปช่วงที่นักเรียนเขาเนี่ย ได้เขียนนะคะ หรือดูวิดีโอนี้ไว้เป็นหลักฐานด้วยก็ได้นะคะ จะดีมากเลย โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบไปแล้วในเรื่องของตัวเรา ในคลิปต่อไปคุณครูก็จะมาในเรื่องของสัตว์และพืชเราจะมาดูว่าสัตว์และพืชเนี่ยมีจมูกเหมือนเราไหม โอเคสำหรับวันนี้นะคะก็ จบ การเรียนเนื้อหาในเรื่องของตัวเราเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย